จะหลุดมาคำ แม่งถ้าเป็นแบบนี้นี่ถึงแชมป์ได้นะ
ถึงแชมป์ได้แล้วก็เพราะว่า
<laughs> ถ้าแบบว่าจูนกันดีๆนะ
ผมถามว่าโรนัลโดมาไม่มองถึงแชมป์ก็ไม่ใช่แล้ว
อืม
แบร์นาโดเงี้ยบรูโน่เงี้ย
อืม
มันเห็นตัวมันรู้แล้วอ่ะมันหันไปมองเฮ้ยโอ้โห
หวยนี่หว่า
ไอ้แค่รอบแรกไหมกลับบ้านไหมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มาร์ติเนสแม่งสบายแล้ว
<laughs>
จะเอาแบบไหนเจอใครจะบุกไหมหรือจะเอาแบบรับแน่นๆ
เออ ถ้างั้นลอง
หรือจะเอาแบบมีมวยก็เอาเปเป้ลงไป นะ
<laughs> อืมอืมอืม
ชาวฟิลิกเนี่ยอย่าเอาบอลไปอยู่ให้มันเยอะเพราะว่าทีมคุณจะรวนเลยคุณจะเสียสมดุลทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนมันจะลำบากมันเล่นลำบากไม่ใช่มันไม่เก่งนะนักฟุตบอลมันมีแบบนี้นะทักษะเชิงบอลสมองดีแต่ว่าขอโทษนะไม่ได้หยาบคายนะเขาเรียกว่าเล่นตามสันดานแล้วอย่าไปบอกอะไรมันเยอะ
อืม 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 เออ นี่
อ๋อโรนัลโดเนี่ยคืออยู่ที่เขาแล้ว
อืม อืม
คือทำเพื่อส่วนรวมอย่าคิดว่าตัวเองต้องลงเล่น
อืม
คุยกับโรเบโตมาร์ติเนส
อืม
เพราะว่าในทีมน้องๆเนี่ยมันซูฮกอยู่แล้วอย่าทำตัวให้เป็นปัญหา
อืม สวัสดีครับจ่าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนเราเข้าสู่ยะอยากคุยนะครับเหมือนเดิมครับพรีวิวชำแหละทีมเต็งในศึกยูโร 2024 นะครับมาถึงตรงนี้เนี่ย วันนี้เป็นคิวของโปรตุเกสครับ
ครับ
แหมไล่ชื่อเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการนี่ โอ้โหอ๋อ
อืมอืม
ไอ้นี่ก็ดีไอ้คนนี้ก็ดีคนนี้ก็สวยไอ้คนนี้ก็แจ่มเว้ยเต็มไปหมดเลย
อืม เอ อ เต็มไปหมด
ตอนแรกเนี่ยอันนี้บอกตรงๆนะด้วยความรู้สึกเพียวๆเลย ประมาณนึง กับทีมนี้โปรตุเกสอะส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้แหละได้แค่ลูกหวือหวา
อ๋อ อืม อืม
แล้วก็จะไปสัก8 ทีมเต็มที่อะไรประมาณนั้นแต่พอมาไล่ดูตัวเฮ้ยจะหลุดมาคำ
อืม
แม่งถ้าเป็นแบบนี้นี่ถึงแชมป์ได้นะ
ถึงแชมป์ได้แล้วก็เพราะว่า
<laughs> ถ้าแบบว่าจูนกันดีๆนะ
ใช่เพราะมันทุกแดนเลย
ทุกแดนทุกแดน
ตั้งแต่หนึ่งยันแปดเลยอ่ะไม่ใช่ตั้งแต่หลังกลางหน้าเลยโอ้โหมันมีตัวหมดเลยนะ
<laughs> อันนั้นคุก
ตัวเจ็บๆหมดเลย
เดี๋ยวค่อยๆไล่ครับในขุมกำลังของโปรตุเกส ตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยอาจจะ เดี๋ยวค่อยดูว่าจะเลือกเป็นใครเดียโก้คอสตาโจเซซาหรือว่ารุยปาติซิโอ
ครับ อืม
ถ้าเอาฟอร์มล่าสุด ในรอบผ่านๆมาหรือนัดที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะเป็นคอสตา
เท่าที่ไล่ดูนะในรอบคัดเลือกไม่เกี่ยวกับกระชับมิตรนะ
เท่าที่ไล่ดูนะ โอเค
คือบางครั้งเนี่ยที่เราคุยกันเรื่องแท็กติกเรื่องที่เราวิเคราะห์กันเนี่ย
อืมอืม
อ้างอิงจากแต่ละเกม
อืม
ในรอบคัดเลือกซึ่งบางครั้งเขาก็เปลี่ยนบางครั้งเขาไม่เปลี่ยน
ครับครับ
ทำความเข้าใจก่อนเดี๋ยวบางคนแบบเคยเห็นเอ้ยมันไม่ได้เล่นแบบนี้เลยมันสามารถยืดหยุ่นเปลี่ยนได้แล้วเดี๋ยวเราจะคุยถึงโปรตุเกสเนี่ยโดยเฉพาะตรงกลางเนี่ย
ทำความเข้าใจ มันไปเรื่อยๆถูกต้อง ถูกต้อง อีลุงตุงนัง
โอ้โห
<laughs> ผมว่าเริ่มที่ในมุมมองของพี่เม้งก่อนดีกว่าภาพใหญ่ของชุดเนี้ยโปรตุเกสยูโร 2024 พอมันมารวมๆภาพใหญ่เป็นยังไงบ้างตรงจุดไหนที่พี่เม้งสนใจที่สุด
อืม
อืม
ผมกำลังมองว่าถ้าคุณเป็นโค้ชเนี่ยคุณจะสนุกเลยเหมือนคุณมีของเล่นเยอะเหมือนเด็กๆแบบว่าโอ้โหเต็มไปหมดเลย
อืม อืม ตื่นตาตื่นใจนะ
โอ้โหของดีๆหรือว่าที่เราอยากได้อยากได้อะอยากเล่นไอ้นี่ก็อยากเล่นนี่ก็อยากเล่น
อยากลองไว้หมดอ่ะ
อยากลองไปหมดเลยแทบจะไม่ต้องนอนอ่ะคือซื้อของเล่นมานี่คือ3 วัน 3 คืนอ่ะ ตัวมันเยอะจริงๆ
ตัวเยอะตัวเยอะมาก
เราคุยถึงฝรั่งเศสทรัพยากรนักบอลเยอะนะโปรตุเกสนี่ไม่น้อยกว่าเลย
เอาแค่กองหลังเนี่ยนะฮะเอาแนวรับก่อนนะ
อืม
โอเคชื่อแรกที่โดดเด่นอะ ดีอาร์สแน่ๆ
อืม
เนี่ยเป็นแกนหลักแน่ๆ
ครับ
จากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับรูเวน
อืม
ดีอาร์สแต่ที่เหลือเนี่ยล
อืมอ่ะอย่างที่ผมไล่ดูมาที่เคยเห็นเนี่ย
องประมวลผลดิพี่
ดีอาร์สเนี่ยเป็นหลักคู่ขาเนี่ยเปลี่ยนหน้ามาคู่เลยนะเปลี่ยนหน้าชนทั้งเปเป้อันโตนิโอซินวาแล้วก็กอนซาโลอินาซิโอ สามตัวเนี้ยมันจะค่อยๆเวียนหมุนเวียนมาแต่ว่าดีอาร์สจะเป็นหลักถ้าไม่เจ็บไม่แบนนะ
ครับ
อืม
เอาแค่3คนนี้ก่อนนะฮะ
อืม
คุณได้ เขาเรียกว่า range แบบใหญ่มากเปเป้ก็41แล้ว
อืม โอ้โห
ดูดิอัน
นี่มันบอลเดินสายบ้านเราเปล่า
ใช่ บอลในระดับแบบ
ไอ
ไปแข่งพวกอะไรอ่ะ V เป็น VIP ลีก
โอ้โห
อะไรอย่างงี้ป่ะ
เออมันไปเล่นได้ยังไง
41ยังเล่นอยู่ครับแต่ 2คนหลังเนี่ย
อืม
เพิ่งแจ้งเกิดและยืนระยะกันมา
อืม
อันโตโนซินวาของเบนฟิก้า
อืม
อิกนาซิโอของสปอร์ติ้ง
อืม
ก็สลับมา
อืมผมเชื่อว่าสองตัวเนี้ย
แล้ว หลากหลาย
อีกหน่อยเนี่ยจะมาเล่นในพรีเมียร์ลีก แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ทีมไหน เพราะว่ามันมาแรงเหลือเกิน
แล้วข่าวมาเรื่อยๆเหมือนกันนะ
ใช่คิดเป็นกลิ่นนี่ก็คือกลิ่นโชยแรงเหลือเกินเหม็นชวนดมเหลือเกินไม่นานผมว่ามาแน่อืมอืม
มาแน่ จะไปลงที่ไหนแค่นั้นเองนะอิกนาซิโอซินวาเนี่ยรอได้เลยครับแล้วคุณภาพก็คือถ้ามันมาจากพวกเนี้ยสปอร์ติ้งเบนฟิก้าเอสปอร์โตเนี่ยมันเหมือนแอปพูฟนะ
แค่นั้นเองอืม อืม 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 ใช่
โรงเรียนลูกหนังอ่ะผ่านแล้ว
คือเซนเตอร์จากโปรตุเกสจากสเปนเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งเลยคือฟุตบอลบนพื้น
อืม
มันจะนิ่งไม่กระโดกกระเดก
อืม
แล้วถ้ามันมีลูกกลางอากาศหรือมีความแข็งแกร่งเนี่ย
อืม
มันจะเป็นของดีเลยเพราะว่าฟุตบอลบนพื้นกับการอ่านเกมมันคู่กันกับฟุตบอลสเปนกับโปรตุเกสอืม
เติมเข้ามาอีก ดีอาร์ที่ชัดเลยนะ
ชัด
ของแมนซิตี้อ่ะ
อืม
คือเห็นมาแบบไม่ต้องมา ปรับจูนเอ้ย
อืม
เดี๋ยวปรับตัวกับสภาพแวดล้อมเพื่อนร่วมทีมไม่ต้องเลย
ใช่ คือพอคุณสมบัติมันตรงสเปคปุ๊บเนี่ยมันใช้เวลาไม่นานเพราะพื้นฐานดีอยู่แล้วไม่กระโดกกระเดก
อืม
ความเร็วพอมีความแข็งแกร่งมีลูกกลางอากาศมีมันใช้เวลาไม่นานบางคนเนี่ยดีนะแต่ว่าพอไปถึงจังหวะคับขันเนี่ย
อืม
ขาดลูกบนพื้นนิดนึงขาดลูกกลางอากาศนิดนึงมันทำให้ปรับตัวลำบากแต่ถ้ามาพร้อมแบบนี้ไม่นานแป๊บเดียวอืม
อืม แล้วจะทำให้คนที่เล่นด้วยง่ายไปอีก
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่เปเป้ซินวาหรืออิกนาโซ
อืม อืม
ขึ้นอยู่กับว่าเกมนั้นจะเป็นใคร
อืม อืมแล้วด้วยตัวของมันเองเนี่ยมันทำให้คนอื่นเล่นง่าย
ใช่ดีอาร์จะทำให้คนเล่นง่าย
เหมือนที่ผมเคยบอกว่าเปาโลมาดินี่อย่างเงี้ย โรลองบลองเงี้ย
เออ
บาเลซี่อย่างเงี้ยแม่งเหยื่อใครก็ได้
เออ มาเหอะ
มาเถอะมึงสไตล์ไหน feel ไหนจุดสลบจุดด้อยอยู่ไหนกูยืนได้เดี๋ยวกูแต่งให้อืม
พี่ให้ผมเล่นแบบไหนจะหลังสี่หลังสามพี่บอกมาจะให้ยืนตรงไหนบอกมาเล่นคู่กับใครบอกมา
เออ อ่า อ่า ใช่ เอาแบบไหนอืม
เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวพวกเนี้ยมันจะบอกให้อืม
ซึ่งตรงนี้แหละ เราไม่ได้หมายว่าโอ้โหลูเวนดิอาร์จะไปอยู่ในระดับขนาดนั้นนะแต่ว่า
อืม
ด้วยวิธีการที่เราเห็นกันมาเนี่ย
อืม
ผลงานสม่ำเสมอ
อืม
ความโดดเด่นอาจจะไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากแต่เสถียรมาก
อืม
และที่เหลือก็หมุนกันไป
อืม
แล้วแต่ว่าจะเป็นใครเอาแค่ตรงนี้นะฮะแค่ไอ้ตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟเนี่ย
อืม
ยังมีตัวเลือกเยอะขนาดนี้
โอ้โห
ฟูลแบ็กอีก
โอ้โหเมื่อกี้นั่งคุยยังจัดได้สองชุดอ่ะขวาเนี่ยเดียโก้ดาโล
ดาโล
เนลสันเซเมโด ต้องรู้จักซ้ายนี่ก็ยังมี เจากันซาโล
จอการซาโล
อ่า
นูโนเมนเดสอย่างเงี้ย
นูโนเมนเดสอีกเนี่ย
ของเปเช่
อืมอ่า
อีกคนคือดานิโลนะฮะของเปเช่เหมือนกัน
อ่า
ที่เล่นได้ทั้งเซนเตอร์และมิดฟิลด์ตัวรับ
ใช่
เนี่ย
อืม
ฟังก์ชันมาอีกก็จะไปอีกแบบนึง
อืมอืมอืม
ขึ้นอยู่ว่าคุณจะเลือกใช้แบบไหน
อืมเอาแค่ส่วนข้างหลังก่อนนะแดนหลังเนี่ยเอาแดนหลังก่อนเนี่ย
เอาแค่เนี้ยแดนหลังไอตัวรับเนี่ย
มาร์ติเนสนั่งสบายแล้วจะเอาแบบไหนเจอใครจะบุกไหมหรือจะเอาแบบรับแน่นๆหรือจะเอาแบบมีมวยก็เอาเปเป้ลงไป
ถ้างั้นลอง
นะ แนบชายโครงบ้าง
<laughs> 41 แล้ว
เฉียวเฉียวใบหูบ้างอะไรก็ว่ากันไปถ้าเอาแบบนั้นก็มี
ลุงแก่แล้วเวลาเล่นน้อย
<laughs> ยกไม่ค่อยขึ้นนะ
ฟูลแบ็กด้านขวาสมมติว่าเป็น พี่ไม่จะเลือกอะไรดิโก้ดาโลหรือ
ฟูลแบ็กเนี่ย
เซเมโดชาวแคนเซโลก็เล่นได้นะเอาจริงอ่ะมันก็เล่นทั้งสองฝั่งอีกอ่ะดูดิ
ได้ได้แล้วแต่ แล้วแต่ถ้าระหว่างดาโลกับเซเมโดเนี่ยถ้าคุณเอาชอบหวือหวาเอาดาโลเลยแบบโอ้โหได้ลุ้นตลอด มันจะไป
ทั้งรับทั้งลุกนะ
ได้ลุ้นได้ลุ้นทั้งประตูได้ลุ้นทั้งเสียประตู
บุกก็มัน รับจะหลุดอีกไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> อันนี้ล้อเล่นคือมันพัฒนาขึ้นมาแหละส่วนเซเมโดเนี่ยมันจะไม่ค่อยหวือหวา มันจะเล็กลงมานิดนึงไม่ค่อยหวือหวาก็ต้องเลือกเอา
ปีนี้เป็นปีที่ดีมากของ ดีโก้อาทิดาโลได้นักเตะยอดเยี่ยม
อืม อ่าครับ
ของแมนยูไนเต็ดด้วยใช่ไหมฮะ
อืม
ฝั่งซ้ายเนี่ยถ้า เอาตามชื่อชั้นตามมาตรฐานชาวแกนเซโลก็น่าจะ work สุด
อืม ครับ
อาจจะเป็นแบบ อีกหนึ่งไม้เด็ดด้วยซ้ำไป
อืม
เกมรุกขึ้นมาเนี่ยเราเห็นแล้วตั้งแต่อยู่แมนซิตี้ไปบาเยิร์นบาร์เซโลนา
อืมอืม ใช่
ตัด cut inside เข้ามาเผลอๆยิงได้อีก
ถ้า ถ้าจะให้มัน invert เนี่ยได้เลยเพราะมันอยู่แมนซิตี้มันเล่นอยู่แล้ว
ได้เลยไง กันเซโลคือแบบหนึ่งใน คนแรกๆที่เป๊ปหยิบมาจับด้วยซ้ำไปแบบว่าจากแบ็คเอามา
อืม ใช่
invert เข้ามาทำเกมตรงกลาง
เพราะว่านอกจากมันสองเท้าแล้วเนี่ยความเข้าใจเกมมันสูงมากแล้วมันมีลูกเปิดบอลแนวลึก ที่มิดฟิลด์อาชีพบางคนยังไม่มีลูกแนวลึกลูกหยอดลูกชิปไปเนี่ย
โอเค
มันจะแม่น
อาจจะไม่ต้องไปเปิดเฉพาะถึงเส้นหลังแล้วเปิดไม่ใช่เหมือนกันเปิดก่อน
อืม ใช่
เนี่ยหยอดเข้าไป
ได้ได้
วางเข้าไปแนวรุก
อืมอืม
หลังแนวรับของคู่แข่งลองที่พื้นที่ว่างตรงนั้นแหละปึ้งเข้าไป
นั่นแหละนั่นแหละ ไม่ใช่ง่ายๆนะเพราะว่าพื้นที่มันเหลือน้อยถ้าคุณเปิดไม่พอดีเข้ามือผู้รักษาประตูค
เรียบร้อย
ุณเปิดสั้นเขาก็โหม่งดักได้เพราะฉะนั้นไอ้คนที่เปิดแบบนี้ได้มันต้องพอดี
เอาแค่กองหลังนะ
อืม
ตอนแรกเนี่ยใจผมคิดว่าแบบ กองหลังก็ไม่ค่อยน่าดีเท่าไหร่โปรตุเกสเราเห็นมาเรื่อยๆแต่พอมาไล่ดูชื่อโอ้โห
อืม อืม อ่า
เต็มไปหมดเลย
<laughs>
ตรงกลางครับพี่เม้ง
อืม
บรูโน่ เฟร์นันเดสนะชอปาลินยาอ่ะ ผมเริ่มที่2คนนี้ก่อนความสำคัญของ2คนนี้กับโปรตุเกส
อืม คือสองคนนี้ต้องใส่ เข้ามาในทีม auto เลยใน 11 ตัวแรก
อืม อืม
ที่ผมไปไล่ดูมาที่เห็นเนี่ย ชาวบาลินย่าของฟูลแลมเนี่ย ที่มีข่าวกำลังจะ
ไปบาเยิร์นอีกแล้วเนี่ยบาเยิร์นจะเอาอีกแล้วนะ
โอ้ทีมใหญ่ๆนะ บาเยิร์นบาร์เซโลนา แม้กระทั่งทีมใหญ่ๆเนี่ยทีมอื่นก็ยังสนใจค่าตัวไม่ถูกนะ
อืม อืม
60 ล้านปอนด์เนี่ยประมาณนะ ปักอยู่ข้างหน้าตลอด
อืม
ส่วนจะเล่น 2 ตัวหรือจะเล่น 4-3-3 แล้วแต่มาร์ติเนสผมเข้าไปดูแล้วมีเยอะ
หลากหลายอีกเหรออ๋อเหรอ
หลากหลาย ก็ตัวมันเยอะขนาดเนี้ย
อ่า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 
บางเกมมันก็ 4-2-3-1 บางเกมมันก็ 4-4-2 ปาลินญาบรูโน่มันก็เล่นมาแล้ว
อืม อืม ยืนคู่กันเป็นขนานกันแบบนี้ก็ทำมาแล้วอ่า
ยิง ใกล้ๆกันเนี่ยอย่างเงี้ยหรือ 4-3-3 ใส่บรูโน่ใส่แบร์นาโดหรือจะใส่วิตินญา
อ่าอ่า อ่าได้หมด
มันก็ทำมาแล้ว
เออ
แบร์นาโดคนเดียวเนี่ยจะขวาจะซ้ายจะหน้าได้หมด
ตั้งแต่เบอร์8ยันเบอร์10ได้หมดเลยเบอร์ 7
โอ้เบอร์ 3มันยังเคยเล่นเลย เป๊ปเอามาเล่นเบอร์3จำได้ไหม
<laughs> ลงมาเซตเกมจากข้างหลังทำมาแล้วไง
ใช่คือเป๊ปเนี่ยที่ผมเคยอธิบายให้ฟังเนี่ยด้วยความเก่งของแบร์นาโดเนี่ย
แวโดอ่ะ อืม
กูเสียดายมึงอ่ะแต่กูอยากโหลดกองหน้าไปเยอะๆกูอยากใส่ตัวรุกเยอะๆอ่ะเอาไงดีวะ
เออ เออเออ เออ
มึงยืนแบ็กซ้ายแล้วกันแต่ไม่ใช่เอาลงไปไล่สกัดคู่ต่อสู้
เออ มันไม่ใช่ตำแหน่งเล่นเกมรับนะ
เอาไปเพื่อให้มือ invert เข้ามาข้างในเอามาทำเกมอีกกูจะได้ใส่ตัวรุกเข้าไปอีก
เพิ่
อีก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 
มตัวจ่ายขึ้นหน่อยเพราะว่าข้างบนมันเยอะลองเลือกให้กูหน่อยสิ
เยอะยังไม่พอนะมันต้องการเบร์นาโดเข้าไปเพิ่มอีกเนี่ยคือเป๊ปที่มันล้ำไปแล้ว
เออ โรคจิตมากนะ
แล้วถามว่า
ไปไกลมากนะ
ถ้าแบร์นาโดไม่เข้าใจสิ่งที่เป๊ป มันต้องการเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้นะ
หมายความว่าพอมาเล่นทีมชาติเนี่ยถ้าคุณผ่านมือของเป๊ปมาแล้วเล่นทีมชาติเนี่ยตรงไหนก็ได้
อืม อืมเออ
ขอแค่บอกมาพี่อยากได้แบบไหนอ่ะ
ใช่อืม
จะให้ผมเป็นเบอร์8ก็ได้
อืม
ผมวิ่งให้ก็ได้จากแนวลึกขึ้นไปอย่างเงี้ย
อืมอืม
ให้ฉีกไปทางริมเส้นก็ได้
อืม
ด้านขวาด้านซ้ายผมได้หมด
อืม
จะถอยมันแบบเอาเซตจากข้างหลังเลยไหม
อืม
ผมก็พาขึ้นไปได้นะ
เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีแบบว่าจะให้ทำอะไรอ่ะบอกมาดีขอขวดเดียวพอ ให้เป็นอะไรก็ได้อืม
<laughs> โซดา
อืม
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเห็นภาพได้ชัดครับปาริญญาไม่ว่าจะเล่น ระบบไหน
อืม
กลางกี่คน
อืม
ต้องปักไว้ก่อน
ใช่
นี่คือตัวที่ ควบคุมทำให้ทุกสิ่งอย่างมันสมดุลที่สุด
ใช่
ปักไว้เลย
อืม
และที่เหลือนะเติม option เนาะบรูโน่แฟร์เดสมีแน่ๆแบโดซินวาถ้าอยากได้ก็ได้คุณจะได้เล่นคู่กันตรงนี้เพราะข้างบนคุณเยอะแล้วนี่ใช่ไหม
อืม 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 อืมอืม วิตินยาอีก
วิตินยาก็สดเหลือเกินกับเลเช
อย่าลืมมีชาวเนเวสอีก
ชอนเนเวสของเบนฟิก้าใช่
อายุ 19 โอ้ตอนนี้กำลังแรง
มีข่าวแมนยูไนเต็ดเนี่ย
แรงมากข่าวบอกยื่นไปแล้วยื่นไป51 ล้านปอนด์มันคงจักจี้แบบมึงอะไรของมึงวะ มึง
เฮ้ย
ซื้อวันวิสาก้าก็50 ล้านปอนด์แล้วมึงจะมาซื้อชาวเนเวส rising star ของกูเฮีย51 ล้านปอนด์มึงบ้าเปล่าไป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 กลับบ้านไป
กูเบนฟิก้านะเว้ย
เออ เขาจะเอา 80นู่น
หมายว่า เบนฟิก้าสปอร์ติ้งเอสปอร์โตเดี๋ยวรู้อยู่แล้วฮะเวลาลงตลาดเนี่ย
อืมอืม อืม
โอ้โห เคี่ยวอยู่แล้วได้เห็นตัวเลขแค่นี้แบบคงจักรจี้เลย
แบบเขามันคงไล่กลับบ้านไปนะมึง
น้องเข้าบ้านผิดเปล่าเอาใหม่เอาใหม่ไปกลับมาแล้วมาใหม่ดี
คือแบบพอลงแผงไปหรือว่าพอเดินเข้าไปให้เลือกตัวเนี่ยไปแล้วไม่ทันแล้วต้องจอง
ต้องจองต้องจอง
ไม่งั้นไม่มีทางได้เจอ
ซึ่งปีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่แจ้งเกิดขึ้นมาอายุ19ปี
ครับ คือจุดเด่นเนี่ยครั้งนั้นเราพูดถึงอดัมวอร์ตัน
อ่า
เดี๋ยวนี้มิดฟิลด์ทันสมัยแบบเนี้ยมันเริ่มเยอะแล้ว
เทรนด์ยุคใหม่นะ
ถูกต้อง
modern
ผมพูดมาเสมอว่าจะมารับอย่างเดียวลุกอย่างเดียวมันไม่พอแล้วมันต้องรับได้ลุกได้เปลี่ยนรับเป็นลุก
ไม่ได้แล้ว
sense นู่นนั่น killer pass คือทำอะไรได้หลากหลายเพิ่มขึ้น อยู่ในตัวคนเดียว
อืม
นี่แหละชาวเนเวส
อืมน่าสนใจ
อดัมวอร์ตัน
น่าสนใจตรงกันที่ยังไม่นับแบบพวก ลูเบนเนเวสก็ยังอยู่นะไปเล่นอยู่ในซาอุก็ยังอยู่นะ
ใช่ อันนี้จะเก่าอันนี้จะโบราณหน่อยนึง
โบราณหน่อยหนึ่งโบราณหน่อยหนึ่งนะฮะ
อันนี้ผมมองว่ามันจะเป็นตัว standby ของชาวปารินญา
อ่า
สมมติว่าปารินญาติดโทษแบนหรือเจ็บเนี่ยไอ้รูเบนเนเวสจะมายืนตรงนี้
โอเค โอเค
เพราะคุณสมบัติมันตรงกัน
เห็นภาพแล้วตรงกลาง คราวนี้เดี๋ยวไล่ดูข้างหน้านะทุกคน
<laughs>
ข้างหน้านี่คือแบบโอ้โหคุณพระคุณเจ้า
โอ้โห โอ้
ซินวาก็ต้องนับนะเพราะชื่อเนี่ยอยู่ในแนวรุก
อืม
เบโดซินวา
อืม
ดิโกโชตานะครับชาเฟลิกซ์นะฮะราฟาเอลเรอัล
อืม อืม
เปโดเนโตนะฮะ
อืม
กอโซโลรามอสกองหน้าตัวเป้านี่เห็นภาพหน่อย
อืมอืม
คริสเตียโนโรนัลโด
อืม
เขย่าหน่อยดิออกมาเป็นแบบไหน
จะเอาแบบเต็มพิกัดหรือว่าจะเอาแบบเบาๆเบาๆไม่ต้องหนัก
เออ เออเออ เออ
ได้หมด
เออ
อยู่ที่จะเป็นรูปแบบไหนศูนย์หน้าเนี่ยโรนัลโดกอนซาโลรามอสผมไปไล่ดู มันเล่นคู่กันก็เล่นมาแล้วนะ
เล่นมาแล้วเล่นมาแล้ว
ในรอบคัดเลือกเนี่ยผมก็เห็นมีเพราะฉะนั้นเนี่ยได้หลากหลายแม้กระทั่ง2ตัวนี้ไม่มีเป็นดิโอโกโชต้าคนเดียวก็เล่นมาแล้ว
เล่นมาแล้วเออ ก็ปักได้ ก็ปักได้ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันหลากหลายมันเดาไม่ออก
เออ
อย่างราฟาเอลเลอาเนี่ยมันหนีไม่ออกมันซ้ายอย่างเดียว
อาจจะพิงซ้ายหน่อยภาพชัดอยู่แล้ว
ซ้ายอย่างเดียว
เลเอานะชัดอืม
เบนาโดตรงไหนก็ได้
อืม
ชาวฟิลิกนี่แหละจะเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์ที่เอาไปอยู่ตรงไหนดี
เออพอไล่ชื่อเนี่ย ชอฟลิกอาจจะแตกต่างที่สุดนะ
อืม
หมายว่า มันเป็นความคลาสสิกที่ มันก้ำกึ่งจะถอยไปเป็นเบอร์8เลยก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ถ้าจะให้แบบปราดเปรียวคล่องแคล่วอย่างเบรโดอย่างเลอาอย่างโชต้าก็ยังไม่ถึงขนาดนั้น
อืม อืม อืม
แต่ได้เรื่องของเซนส์เรื่องของการทะลุเข้าไป
ใช่ ในความรู้สึกผมเนี่ยผมเห็นชาวเฟลิกมาตั้งแต่มันดาวรุ่งอะ
อืม
ตัวนี้เก่งมากนะคือ sense ทักษะมีหมดแต่ว่าเวลาลงไปเล่นแล้วเนี่ยเพื่อนไม่เข้าใจตุ้ม
<laughs> โคตรเก่าเลย
ตุ้ม ตุ้มมาเข้าใจเพื่อนนะแต่เพื่อนไม่เข้าใจตุ้มเพราะว่า
<laughs> ตุ้มไหนนี่ไม่รู้เหมือนกันนะถึงตรงนี้ยังไม่รู้ว่าตุ้มไหนนะ
เออ เพราะแม่งมึงนั่งอยากทำอะไรก็ทำ
มันอีกไปอีกเหนือนึงอ่ะเออ
คือนึกอยากจะเล่นอะไรก็เล่น
เออ
ซึ่งเพื่อนไอ้กูรอชิ่งอยู่หรือกูรอเอาส่งไหมไม่ส่งเอ้าไม่วิ่งเอ้าไอ้เหี้ยมึงส่งเหรอเอ้าเอ้ามันกลายเป็นว่าจังหวะมันไม่ได้กันไม่ใช่มันไม่เก่งนะ
อ่ะ เออ เออเออ
แต่บอลจะอยู่ที่มันมากไม่ได้ชาวฟิลิกเนี่ยอย่าเอาบอลไปอยู่ให้มันเยอะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าทีมคุณจะรวนเลยคุณจะเสียสมดุลทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนมันจะลำบากมันเล่นลำบากไม่ใช่มันไม่เก่งนะนักฟุตบอลมันมีแบบนี้นะทักษะเชิงบอลสมองดีแต่ว่าขอโทษนะไม่ได้หยาบคายนะเขาเรียกว่าเล่นตามสันดาน
อืม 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 ก็ผมเป็นแบบนี้
กู feel เนี้ย
feel นี้
แล้วมันปรับยากคนมันเป็น
feel เออ
feel เนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนักฟุตบอลเนี่ยจากลาตินอเมริกาใต้เนี่ยเวลามันมายุโรปเนี่ย มันต้องส่งไป เรียนหรือไประบบ
เรียนภาษาเรียน
เรียนระบบ ระบบฟุตบอลก่อนไอ้มึงเก่งมึงเร็วนะแต่มึงต้องไปฝังตัวอยู่ที่สโมสรยุโรปก่อนเล็กๆก่อนเพื่อไปเรียนรู้เรื่องระบบวิธีการ
อ่า โอเค อืม อ๋อทำไมถึงต้องมาแปะที่สเปนบ้างที่โปรตุเกสบ้าง
เพราะว่า
ให้มันแบบปรับตัวก่อน
คุณดูวินิซิอุสจูเนียร์มาตอนแรกดี
อืมอืม
อะไรของมึงเนี่ยเบนเซม่าบอกมึงไปไกลเลยอย่าไปส่งบอลให้มันฮะแม่งเลี้ยงอยู่นั่นแหละอ่ะเหมือนกับเนย์มาร์
<laughs> อืม
อยู่บราซิลโอ้โหอย่างเทพเลยเลี้ยงเลยแบ็คยันหน้าเลยได้หมดแต่พออยู่บาร์เซโลนาไปนั่งน้ำตาเช็ดหัวเข่า
อืม อืมต้องรอนะกว่าจะแบบ
เมสซี่ต้องมาบอกมาบอกต้องมาคอยเลยถึงไปได้เพราะอะไรมันเก่งแต่ว่าระบบทีมไงมันจะเสียอาชาวฟิลิกเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะเป็นตัวโจ๊กเกอร์
ปรับกันยังไงนู่นนี่นั่นเออ อืมอืม พิเศษหน่อย
เอาไปคู่อะไรก็ได้
ใช้เวลาคับขันเฮ้ยขาดตรงนี้ว่ะเติมหน่อยดิ
แค่นั้นแหละ
เอาเลยแบบว่าอาจจะเหลือสัก15ทีสุดท้ายเป็นของมึงเลยฟิลิกมึงลุยเลยอะไรก็ได้ลองดูเออ
ประมาณนั้นแล้วอย่าไปบอกอะไรมันเยอะ มึงลงไป ทำอะไรบ้างพี่แล้วแต่มึงอ่ะคือ
ตาม feel เลยน้อง
ไม่ต้องไปเพราะมันเป็นตัวพิเศษจริงๆ
ตาม feel เลย อืมอืม
แต่ต้องเอามานะ
ต้องเอามา
เพราะว่าขนาดทีมตัวเองยังงงอ่ะคู่ต่อสู้จะเหลือเหรอใช่ป่ะบางครั้งเนี่ย ฟุตบอลก็ไม่ต้องการอะไรที่มันซับซ้อนมาก
ไม่ต้องมีเหตุและผลทั้งหมดก็ได้เออ
แม่งเกี่ยวหลุดไปปุ๊บปั๊บนึกว่าจะส่งลากเขาอีกเตะอ้าวจุดโทษได้จุดโทษได้ฟรีคิกอีก
อ่ะตุ้ม <laughs> ใจ เพราะฉะนั้นฟิลิกอาจจะเป็นตัวโจ๊กเกอร์อย่างที่เม้งบอกแหละอาจจะถ้าวัด11ตัวจริง เฮ้ยรอก่อนเดี๋ยวสัก15ทีสุดท้ายเดี๋ยวค่อยว่า เอาคนที่มันแบบอ่ะเข้าใจสมดุลได้
อ่า
วางไว้ก่อน
อืม
ถ้าเราอ่ะมองภาพคร่าวๆข้างหน้าจะเป็นโรนัลโดก็ได้หรือว่าตอนนี้
อืม
หรือไงไปบิ้วน้องๆพอ
อ่า
กับวัยขนาดนี้
อ๋อโรนัลโดเนี่ยคืออยู่ที่เขาแล้ว
อืม อืม
คือทำเพื่อส่วนรวมอย่าคิดว่าตัวเองต้องลงเล่น
อืม
แล้วตัวเองจะเลือกเล่นแมตช์นี้แมตช์นี้ไม่ได้คุณต้องทำเพื่อส่วนรวมคุยกับโรเบโตมาร์ติเนส
อืม อืม
เพราะว่าในทีมน้องๆเนี่ยมันซูฮกอยู่แล้วอย่าทำตัวให้เป็นปัญหาเพราะเดี๋ยวทีมมันจะแตก
อืม อันนี้อันดับแรกเลยนะ
ถูกต้องถ้าเกิดคุณมา
ต้องวางตำแหน่งตัวเองที่มันถูกต้อง
อีโก้เยอะมาเหมือนที่บอกเทนฮากอะเฮ้ยมึงบอกกูเลยนะมึงจะให้กูเล่นกูบอกมึงแล้วนะกูหยุด2เกมแต่กูเล่นเกมนี้นะ
อืม
มึงไม่ใช่เอากูมานั่ง
เออ
แล้วมึงก็ส่งกูลงไป2นาทีสุดท้ายไม่เอาอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันพัง
อืม
มันก็พังก็หักมาแล้วเพราะนั้นมันต้องคุยให้ดี
อืม
โรนัลโดก็ต้องเอาไปเหมือนกันเพราะว่าหลังจาก
อืม
นอกสนามเนี่ยมันมีอะไรเยอะในห้องแต่งตัวนู่นนี่นั่นไอโดแล้วที่สำคัญพวกนี้มันจะสอนน้องได้
ใช่ ใช่ อืม
ผมไปเห็นคลิปไอ้ลูก้าโมดริชนะในฟุตบอลโลกอะไรต่างๆบอลจบแล้วนะมันมาดู iPad เสร็จปุ๊บ มันก็มาบอกน้องๆเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้
อืม อืม
รู้สึกผมจำไม่ได้เป็นใครเนี่ยมันเอามาเล่าให้ฟัง
อืม
เป็นเชิงลึกอะไรเงี้ยนั่นแหละไอ้พวกเนี้ยมันจะมีประโยชน์ตรงนี้
สิ่งตรงนี้
มันมองไม่เห็น
มันมองไม่เห็น
แฟนบอลมองไม่เห็น
อยู่หลังฉากแล้วมันมีการทำงานกระบวนการมันเป็นแบบนั้นจริงๆ
ใช่เด็ก
ทำไมเราเห็นไอ้พวกเนี้ยอ่ะโรนัลโดเปเป้41เนี่ยไปเนี่ยอ่ะ
ใช่
จะให้เล่นทุกนัดมันเป็นไปไม่ได้หรอกเออ
ถูกต้องถามว่าอย่างเปเป้เนี่ย
อืม
มันไม่ได้เป็นตัวจริงหรอก
อืม
น้องๆลงไปสดกว่ามัน
อืม
น้องลงไปไม่กล้าเล่นกลัวนู่นนี่นั่นเจอไอ้นี่คมหรืออะไรเปเป้บอกมึงใส่ยับยับ
อ่า
ใส่หนักๆอ่า
แบบนี้แบบนี้มึงวิ่งแบบนี้
อ่าถูกต้อง
ดักแบบนี้เชื่อพี่
ใส่หนักหนักหนักอะไรเงี้ย
เตะยังไงถึงจะไม่ฟาวล์เชื่อพี่อะไรอย่างงี้
ถ้าทนไม่ไหวก็ก้านคอไป ล้อเล่นนะไม่อันนี้คือ
<laughs> ประมาณนี้
มันเป็นคือในแคมป์มันมีแบบเนี้ยฟุตบอล
เข้าใจ
มันเป็นเรื่องแบบนี้จริงๆมันไม่ใช่เรื่องของเกเรเกตุงหรือว่า
อืม อืมอืม
อันธพาลไม่ใช่เพราะก็มีกติกาแต่ถ้าคุณหงอคุณก็เสร็จเพราะว่าผมพูดประจำว่ามันจะต้องมีเรื่องพวกนี้
อืม มันคือการแข่งขันที่มีการปะทะกันอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น
อืม ถูกต้อง
อย่างที่พี่เม้งบอกอะถ้าคุณไป หงอหรือ
อืม
ยอมเขา
อืม
โดนเตะเป็นลูกขนุนมันมีวิธีการรับมือแตกต่างกันนะ
อืม อืมใช่
บางคนอาจจะไม่พูดแต่ว่าเล่น play ต่อไปมึงโดนกูแน่
อ่า หรือกองหน้าเนี่ยเมื่อกี้เรายกตัวอย่างเปเป้กองหลังอย่างกองหน้าเนี่ย
อ่า
ไปไงก็ไม่ผ่านนู่นนั่นเดี๋ยวไอโดอาจจะขยับนิดนึงบอกเฮ้ยแบบนี้เดนู่นนี่หรืออะไรต่างพวกนี้มันมีหมดช่วยได้ก็เหมือนโทนี่โครสกับลูก้าโมดริชอะ
อ่า อืม
คาร์โล อันเชลอตติเปลี่ยนมันออกมาแล้วยังมายืนคุยกันเฮ้ยเอาไงดีนู่นนี่นั่นมันสามารถที่จะคุยได้เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย
อืม แลกเปลี่ยนได้แล้วด้วยมุมมอง ของการเป็นนักฟุตบอลมา
อืม
คือระดับคริสเตียโนโรนัลโดอ่ะ
อืม
คุณแทบจะไม่ต้องไปตั้งคำถามใดๆแล้ว
อืม
มีแต่ว่าโรนัลโดนั่นแหละต้องวางตำแหน่งตัวเองให้มันดีนะ
จะวางตัวยังไง ใช่อืม
อย่าไปแบบ ล้ำมากไปอย่าไปเรียกร้องอะไรมากมาแบบเนี้ยเผลอๆอาจจะตำแหน่งแบบ
อืม
เป็นผู้ช่วยโค้ช
อืม
ที่สามารถเล่นบอลได้
เอออืม
ประมาณนั้น คอยดูแลน้องๆในจังหวะที่มันแบบเฮ้ยคับขันอ่ะให้ผมลงได้ครับ
อืม อืม
โดนจุดโทษอาจได้ครับ
อืม
ปลุกจิตวิญญาณเป็นศูนย์รวมจิตใจของทีมหน่อย
ใช้เป็นช่วงจังหวะเวลาโอกาสอืม
อืม แต่มันตรงเนี้ยมันก็ต้องมองที่ว่าคนใช้งานด้วยนะ
อืม
โค้ชเนี่ย
ใช่
โรเบโตมาร์ติเนส
อืม
อ่ะเป็นยังไงครับพี่เมง
คือ พูดตรงๆว่าเขาก็ไม่ได้ อยู่โปรไฟล์ระดับสูงมากนะแต่ที่เซอร์ไพรส์คือทำวีแกนได้แชมป์
อืม
FA ครับอ่ะ
อืมชนะแมนซิตี้ด้วยใช่แต่นะ
ที่ล้มแมนซิตี้อ่ะมันเหลือเชื่อนะนั่นน่ะอันนั้นคือที่สุดแล้ว
เหลือเชื่อ อ่า
ทีนี้พอเขาทำทีมชาติเบลเยียมอ่ะ ในยุคนั้นน่ะต้องบอกว่าเป็นยุคทองยุคที่ดีที่สุดที่มีนักบอลในมือเก่งๆอ่ะ
ของเล่นเยอะเหมือนกันแบบเนี้ยเออ
เยอะแต่ผมเห็นแล้วก็คือ เขาไม่สุดเนี่ยเขาต่อยอดไม่ได้
อืม อืมอืม
ผมไม่ได้ด้อยค่าหรือไม่ได้มองว่าเขาไม่เก่งนะเขาเก่งระดับหนึ่งแหละ
อืม วัดจากผลงานที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้
คือเราเห็นทรัพยากรเห็นอะไรแล้วมันน่าจะไปได้ดีกว่านั้นน่ะ
อืม
ในความคิดผมอ่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละไอ้จังหวะการตัดสินใจช่วงเวลาที่มันยิ่งใหญ่อ่ะ
อืม
บางทีมันวัดได้นะว่าคลาสของการเป็นโค้ชอ่ะ
ใช่ อืม
ซึ่งมันหาซื้อกันไม่ได้ด้วยนะ
ถูก
มันอยู่ที่การตัดสินใจนะ moment นั้นอ่ะ
อืม
ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนได้เลยอ่ะ
อืมอืมผมพูดเสมอว่าโค้ชฟุตบอลเนี่ย มันมีคลาสของมัน
เออ
ทำไมคลาสที่อยู่ข้างบนหิ้งเนี่ยพวกมูรินโญ่คล็อปเป๊ป อันเชลติ
อันเช่อืม
ทำไมมันมีอยู่แค่นี้อ่ะ
อืม
เอา5 ปีหลังก็พอเนี่ย
อืมอืม
10 ปีหลังเนี่ยมันจะมีกี่คนมันมีแค่นี้
อืม
ถ้ามันมีเยอะเนี่ยแสดงว่ามันเป็นง่าย
อืม
มันมีน้อยไงเพราะคุณจะขึ้นไปตรงนั้นได้เนี่ยมันมีหลายอย่างเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะจ่ออยู่อย่างนี้
อืม เออ
สร้างทีมดีวางแผนดีนู่นแต่พอจะต่อยอดจะก้าวผ่านตรงนี้จะกูจะอยากปีนขึ้นไปบนหิ้งบ้างเนี่ย
เออ
ล่วงลงมาปีนไม่ได้แค่เกาะปุ๊บกันเนี่ยตะกายปุ๊บล่วงล่วง
อืม อืมอืมอืม
หลายตัวอ่ะอย่างโปเชติโน่
อ่า
จะถึงไม่ถึงสักทีหนึ่ง
เออเออ
ตัวนั้นตัวนี้ไม่ถึงสักทีหนึ่งมันมีไม่กี่คนที่มันอยู่ตรงนั้น
เออ แม้กระทั่งใครล่ะทูเคิลอ่ะเป็นแชมป์ยุโรปแล้วแต่ว่ายืนระยะ
อ่ะก็อ่ะ แต่ขึ้นไปแล้วก็แป๊บเดียวก็ร่วงลงมา
เออลงระยะเออ
คือจะขึ้นไปอยู่บนหิ้งเนี่ยมันต้องอยู่ยาวๆ
นึกออก อืม
พูดปุ๊บเอ้ยใช่เลยนี่แม่งกุนซือนี่ขึ้นหิ้ง
เออ
นี่มันเป็นแบบนี้
ซึ่งมันก็ยากแหละครับซึ่งมันก็ยาก
ยาก ยากมาก
เพราะฉะนั้นในมุมมองผมเองก็คือ
โค้ชเก่งๆมีเยอะแยะทั่วโลกแต่มันมีไม่กี่คนที่ขึ้นไปอยู่บนหิ้งได้
ใช่ นะ
มาร์ติเนสก็คือหนึ่งในนั้นที่คุณจะต้อง
แล้ว
พิสูจน์ตัวเองและทัวร์นาเมนต์เนี้ย
เก่งแหละ
คุณมี
ผ่านมาเนี่ย
ทรัพยากรนักเตะที่ดีขนาดนี้นะผมบอกเลยว่าทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยทรัพยากรนักบอลที่ดีที่สุดก็คือฝรั่งเศสกับโปรตุเกส
อืม
ทีนี้ถ้ามาร์ติเนสอยากจะขึ้นไปบนหิ้งคุณต้องก้าวผ่านให้ได้ทำยังไง
ลองดูสิ
อืมอืม
จะทำได้หรือเปล่า ถ้าก้าวข้ามไปได้อันนั้นอ่ะโอเค
อืม
ยืนระยะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันขอให้ขึ้นไปได้ก่อนแต่ตอนเนี้ยเก่งผ่านประสบการณ์
ใช่ ปีนขึ้นไปก่อน
หลากหลายเรื่องเชิงแท็กติกระบบ coaching มีครบหมดแหละ
อืมอืม ครบหมด
แต่มันจะก้าวข้ามตรงเนี้ย คุณทำยังไง
อืม อืม
ซึ่งมันก็บอกไม่ได้อีกว่ามันต้องทำยังไง
ใช่ อืม
ขึ้นอยู่กับตัวเขาอะแหละ
อืม หยิบถูกตัวไหมวางแผนถูกไหม
ผมว่าไอ้การตัดสินใจอะสำคัญ
ใช่เพราะว่าทฤษฎีศาสตร์เนี่ยมันมีทุกคนมันมีหมดโค้ชเก่งๆมันมีหมด
มันไม่หนีกันหรอกจริง จริง
แต่ในณวินาทีนั้นหรือต้องตัดสินใจเลยเอาไง
คุณทำยังไง
จะเอาตัวไหนออกจะใส่ตัวไหนสถานการณ์คับขันเหลืออีก 10 นาทีจะจบแล้ว
เออเออ เออเออ
ไม่งั้นต่อเวลาเนี่ย เหนื่อยอีกอะไรอีก
มันมีอยู่คำผมจำได้ว่าต้องกล้าในช่วงเวลาที่ถูกต้องอ่ะ
ทำยังไง อืม
แล้วก็ต้องยอมถอยในช่วงเวลาที่ถูกต้องเช่นกัน
ใช่อืม
คือไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหตะบี้ตะบัน
ถูก
จากลุกอย่างเดียวกูจะแบบเอ้ย passion เป็นแบบนี้มันไม่ได้
คือฟุตบอลเนี่ยผมพูดให้ฟังประจำว่ามันมีส่วนของสนามส่วนของเวลาเนี่ยอย่างเหมือนโต๊ะเนี่ย เขารับคุณแน่เขาเป็นรองคุณแน่เขารอแล้วอ่ะเขารอโดนยำแต่เขาไม่กลัวนะ
อืม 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 อืม
เอามาดิ
มาปีนเชือกรอเลยมาดิ
ไอเรา ก็นึกว่าโอ้โหเหนือกว่าเขาเราก็ยำใหญ่เลยยำอยู่นั่นยำอยู่นั่นน่ะ
เออ เออเออ อืม
บางทีโดนสวนโป้งไปเรียบร้อยแต่อันเชลติเนี่ยที่ผมยกตัวอย่างบ่อยเพราะเราเห็นบ่อยโอ้โหบุกไงก็ไม่เข้าอ่ะ
อืม อืม
ไม่บุกละ
เออ
ต่อแตะต่อแตะต่อแตะต่อแต่ไอ้เป๊ปเนี่ยทำบ่อยเป๊ปอันเชลติต่อไอ้พวกนี้งงเอ้ยอ้าวเฮ้ยมึงไม่บุกแล้วเหรอ
<laughs> อ้าว เอาเมื่อกี้ยังบุกเลยพี่
เดี๋ยวมันจะมีพวกตะบะแตกพวกเดี๋ยวกูไปแย่งเองอ่ะพอขึ้นมาปุ๊บขึ้นมาสักตัวสองตัว
เออ อ้าวแตกแล้วช่องแล้วเห็นแล้วอ่ะ
ขยับ มาแล้วพอมาปุ๊บเอาแล้วแต่ปุ๊บปั๊บปึ้งปังฝับข้ามไปนู่นปุ๊บแทงเรียบร้อย
เรียบร้อย
เนี่ยคือความยืดหยุ่นที่เมื่อกี้ยักษ์พูดถึงอ่ะ
อืมอืม
มันต้องมีไม่ใช่มึงจะไปบุกกดมันอยู่นั่นน่ะมันไม่ยอมหรอกคุณกดหมาลงน้ำกดแล้วมันก็
นะ
ไม่อัน
แข็งขืนแข็งขืน
โอ้ยมันไม่ยอมหรอกแต่ลองปล่อยมันให้มันหายใจบ้างให้มัน
เออ
พอมันเผลอแล้วค่อยล่อมันเนี่ยมันเป็นแบบนี้ฟุตบอลก็เหมือนกัน
ให้มันตายใจหน่อย เออ ซึ่งไอ้นี่แหละครับไอ้คลาสตรงนี้แหละ
ที่เขาเรียกลูกล่อลูกชนเนี่ย
ลูกล่อลูกชนใช่ ลูกล่อลูกชนเลยแล้วแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วถ้าใครมี ในความแบบเนี่ย ความกล้าในถูกต้องความห้าวหาญหรือ
อืม อืม
จังหวะที่มันเด็ดขาดต้องเชือดต้องเชือดอย่างเงี้ยแล้วทำได้เพราะคุณมีเวลาแค่นี้นะ
ใช่ อืม อืม
อาจจะมีแบบแค่เสี้ยวนาทีเชือดแล้วเชือดได้เลยอย่างเงี้ยเออ
อืมใช่ ใช่แล้วอย่ามากความมากเรื่องนะ
ไม่ต้องใช่
พอมีโอกาสแล้วไม่ใช่เอาไปเลี้ยงไปโอ้โหไปต่ออยู่นั่นไปต่อมึงไม่ต้องเอาสวยแล้วถ้าจังหวะแทงต้องแทง
ม้วนกลับมา เออ
ให้ทะลุเลยอืม
นี่แหละครับมันจะเป็นตัววัดว่าโรเบโต
อืม
มาร์ติเนส
อืม
จะพาทีมชุดนี้ที่ว่าหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในชุดตัวผู้เล่นเนี่ยนะฮะ
อืม
ของโปรตุเกสไปได้ไกลขนาดไหน
อืม
อ่ะสุดท้ายพี่เม้ง ไปได้ไกลแค่ไหนในมุมมอง
คือ ถ้าตัวผู้เล่นเนี่ย ผมมองถึงชิงได้
นะ
แต่ผมมีเครื่องหมายคำถามที่โรเบโตมาร์ติเนสนี่แหละ
นี่แหละอืม
เพราะผมบอกตรงว่าไม่ได้มั่นใจเขา
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าศักยภาพเนี่ยมีโอกาสชิง แต่ถ้ามองภาพรวมแล้วเนี่ยผมว่าเอารอบรองก่อน
อ่า
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะไม่งั้นมันกดดัน
เออ เข้าใจ
ทั้งนักบอลทั้งโค้ชเนี่ยมันกดดันนักบอลเนี่ยมันมองถึงแชมป์อยู่แล้วผมถามว่าโรนัลโดมาไม่มองถึงแชมป์ก็ไม่ใช่แล้ว
อืม
แบร์นาโดเงี้ยบรูโน่เงี้ย
อืม
มันเห็นตัวมันรู้แล้วอ่ะมันหันไปมองเฮ้ยโอ้โห
อืม ไหวนี่หว่า
ไอ้แค่รอบแรกไหมกลับบ้านไหมอะไรมันไม่ใช่มันเห็นแล้วเฮ้ยโอ้โหนี่
<laughs> เออ
ยาวๆไปอยู่ยาวๆไปน้องๆ
เออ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 
ค่อยๆเล่นอยู่ยาวๆ
โอเคโอเค
ผมมองอย่างนั้นนะว่ามันถึงชิงได้แต่ทีนี้อยู่ที่มาร์ติเนสแล้วคุณจะบริหารจัดการยังไงอ่ะ
อืม อืมซึ่งถ้าเอาแบบพื้นฐานก็รอบรองก่อน
รอบรองก่อน
ตั้งเป็นมาตรฐานก่อนแต่ด้วยศักยภาพของนักเตะไปถึงชิงได้
ได้
อยู่ที่ว่า คุณเดินไหมเนี่ยในพอเปิดปุ๊บทัวร์นาเมนต์ปึ้งเนี่ยมันเป็นไปตามหวังที่วางไว้หรือเปล่า
อืม
รอดู
ครับ
รอดูอ้าวแฟนๆโปรตุเกสนะฮะที่ถามถึงกันมาโอ้ไม่ได้ถึงคิวจัดให้แล้วนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยความหวังของโปรตุเกสเป็นยังไงบ้างนะครับหรือมีทีเด็ดตรงไหนบ้าง
อืม อืม
ลองเข้ามาแชร์กันได้นะครับเหมือนเดิมแล้วก็ฝากช่องทางของเม้งด้วยนะฮะ MankCs นะครับเข้าไปช่อง YouTube ได้เม้ง
ครับ
มีไลฟ์เรื่อยๆ
อืม
FC เยอะด้วยช่วงนี้ เลาะหน่อไม้กันมันเลยนะครับอ่ะฝากไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝาก
<laughs>
ติดตามฝากกดเม้นต์กดไลค์กดแชร์กดให้หมดเลยนะครับขอบคุณมากครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ